ผมเจอข่าวร้ายเป็นประจำและรับฟังเป็นประจำ ช่วยให้คำแนะนำและปลอบใจอยู่ตลอด แต่กลับกลายเป็นเขาต้องการแค่ระบาย ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนแปลงหรือปลอบใจ เพราะถ้าให้ความคิดเห็นไป เขาจะมองว่าเราไม่เข้าใจเขาหรอก ผมไม่เคยแค้นไม่เคยเกลียดเลย ผมควรทำอย่างไรกับความ toxic นี้ครับ อู้ขอบคุณมากครับสำหรับคำถามนี้ เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าคุณเป็นคนที่มีความจริงใจและหวังดีต่อคนหรือต่อเพื่อนที่ตกอยู่ในความทุกข์มากๆนะครับ ผมคิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญ ซึ่งผมก็ลืมพูดถึงในคลิปที่แล้ว ซึ่งในคลิปที่แล้วเราพูดถึงความสัมพันธ์ที่ดี คนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นเขามีเคล็ดลับอย่างหนึ่ง คือเขามีทักษะการเป็นผู้ฟังที่ดี เขารับฟังและยอมรับข่าวร้ายได้ เขารับฟังและยอมรับข่าวร้ายเป็น ไม่ใช้อารมณ์แต่ใช้สติปัญญาเสียมากกว่า โดยเฉพาะหากข่าวร้ายนั้นมาจากคนที่เขารักและแคร์มากๆ คนใกล้ชิดใกล้ตัวเช่นลูกหลานของตนเอง แต่จริงๆคลิปนั้นผมตั้งใจทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียมากกว่า หรือพูดถึงประเด็นของ dynamic หรือเคสของครอบครัวเสียมากกว่า ผมตั้งใจทำคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมช่วงหลังดูเหมือนกับว่าลูกของเราถอยตัวห่างออกไปจากเราจัง ทำไมดูเหมือนกับว่าเขามีกำแพงสูงขึ้นมา เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยากแชร์ ไม่ค่อยอยากเล่าเรื่องส่วนตัวให้เราฟังอีกต่อไปแล้ว คืออย่างนี้ครับ การเป็นพ่อเป็นแม่บางครั้งมันก็ต้องเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเนอะ มันก็ต้องเล่นบทการเป็นเพื่อนที่ดีให้เป็นพี่ที่ดี เป็นน้า เป็นอา เป็นลุง เป็นพ่อ เป็นแม่ เพราะเราต้องมีความเข้มแข็งและใจกว้างใจใหญ่พอที่จะเป็นพื้นที่ปลอดภัย ที่จะมอบความรักโดยไม่มีเงื่อนไขให้ลูกหลานของเราเป็นครับ เพื่อที่จะเป็นพื้นที่ที่เขากล้ามาเปิดอกเปิดใจแชร์ทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงข่าวร้ายให้เราฟังด้วย เราจึงจะสามารถอยู่ใกล้ชิดเขาได้และไกด์เขาได้ในถูกทางในฐานะเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นพ่อเป็นแม่นั่นเอง แต่เมื่อพูดถึงประเด็นนี้ เมื่อพูดถึงการเป็นผู้ฟัง เราก็ต้องอย่าลืมฟังใจตัวเองด้วยถูกต้องไหมครับ เราต้องอย่าลืมว่า หนึ่ง เวลาเรามีคนอื่นทุกข์ใจและมาระบาย หรือมาอาอยากจะปรับทุกข์กับเราเนี่ย หนึ่ง เราพร้อมหรือเปล่า และสอง คนที่มาปรับทุกข์เขามาด้วยเจตนาอะไร บางคนต้องการเพียงแค่ระบายอย่างเดียว บางคนทำเป็นเหมือนกับว่า อย่างก็ต้องพูดอย่างตรงไปตรงมาครับว่าบางคนทำเป็นเหมือนกับว่าเขาอยากได้รับคำแนะนำ อยากได้รับการปลอบใจ อยากได้รับความช่วยเหลือ แต่จริงๆแล้วเขาเพียงแค่ต้องการความสนใจนะครับ คือเขาไม่ได้มีความพร้อมที่จะแก้ไขปัญหา หรือมีความอยากที่จะแก้ไขปัญหาด้วยตนเองอย่างแท้จริง ดังนั้นมันก็ต้องอาศัยประสบการณ์หน่อยนึงในการพิจารณาแล้วดูว่าแต่ละคนแต่ละเคสมาด้วยเหตุผลใดกันแน่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าคนคนนั้นจะมาเพราะเขาต้องการคำปรึกษาการปลอบใจและหาคำตอบ ช่วยให้เราชี้แนะหรือช่วย ให้เราแชร์ประสบการณ์ หรือด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ การเป็นผู้ฟังที่ดีคือการอยู่เคียงข้างเขา โดยไม่ตัดสินเขา ให้เขารู้สึกว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกันในโมเมนต์นี้ เป็นพื้นที่ปลอดภัย บางครั้งเพียงแค่สิ่งนี้ก็เป็นกำลังใจที่เพียงพอแล้วครับสำหรับคนคนหนึ่ง แต่อย่างที่บอกในขณะเดียวกัน เราก็ไม่ใช่ถังขยะที่จะให้คนอื่นมาอ้วกใส่เรา เราก็ไม่ใช่ถังขยะที่ให้คนอื่นมาระบายใส่เรานะครับ ดังนั้นต้องหาจุด balance จุดสมดุลของตัวเองให้ดี ในขณะเดียวกัน หากเราเจอคนที่ทุกข์ แล้วเราวิ่งเข้าไปอยากกอดเขาอยากโอบกอดเขาอยากช่วยแก้ไขปัญหาให้เขา หากเราทำอย่างนั้นมากเกินไปก็เป็นโอกาสดีเหมือนกันที่ทวนกลับมาถามที่ใจตนเองว่าลึกๆแล้วเราทำเพราะเหตุผลใดกันแน่ เราต้องการเป็นฮีโร่ของคนหรือเปล่า เราต้องการเป็นที่ยอมรับของเขาหรือเปล่า เราต้องการให้เขารู้สึกว่าเราสามารถช่วยเขาได้หรือเปล่า อันเนี้ยมันสะท้อนบางสิ่งบางอย่างในใจของตนเองด้วยนะครับ นอกจากนี้ในขณะเดียวกัน เวลาเราให้คำแนะนำคน มันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง เพราะว่าบางครั้งเราก็ต้องดูว่าเขาพร้อมที่จะรับฟังข้อคิดของเราหรือเปล่า เขาใจเปิดหรือเปล่า แล้วในขณะเดียวกันเราก็ต้องตรวจสอบตัวเองด้วย แล้วก็ต้องดูใจตัวเองด้วยว่าเรามีความรู้ในเรื่องนี้จริงๆหรือเปล่า นี่คือประเด็นสำคัญครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจตนาดีนี่คือชนะเกินครึ่งทางแล้ว ก็ขอชื่นชมมากๆครับ และขอขอบคุณคำถามอีกครั้ง เจตนาดีในการเป็นผู้ฟัง บางทีการที่เรามอบเวลาของเรา มอบอาการที่เราฟังเขาด้วยอกด้วยใจ นี่กลับกลายเป็นของขวัญที่มีค่าอันมหาศาลอย่างหนึ่ง บางทีแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ บางทีเราไม่จำเป็นต้องไปแก้ไขปัญหาคนอื่น หรืออ่าหรืออยากไปแบกหรือโอบหรือปลดความทุกข์ของเขาแล้วแบกมาไว้ที่ตัวเราเอง ดังนั้นฟังใจคนอื่นก็ดี เป็นผู้ฟังก็ดี แต่อย่าลืมฟังตนเองด้วย อย่าลืมดูแลใจตนเองด้วย มันเป็น balance ทำเมื่อเราพร้อม ทำเมื่อเรารู้ ทำเมื่อเราเข้าใจ และอยากทำจริง ไม่ใช่เพราะเรารู้สึกผิด หรือรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ สวัสดีครับ